มาแล้วหวยออนไลน์ 80 บาท ซื้อขายผ่านแอ๊ปเป๋าตัง เริ่ม 17 กรกฎาคมนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องข่าวจริง Channel นะคะ มีข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบกันอีกเช่นเคยค่ะ กองฉลากออนไลน์นะคะ หวย 80 บาทมีอยู่จริงค่ะ โดยจำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ เพื่อเลี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด -19 รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนไปรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในคลิปต่อๆไปค่ะ พร้อมแล้วเราไปรับฟังรายละเอียดของข่าวกันได้เลยค่ะ สำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาล GLO นะคะ พร้อมจำหน่ายฉลาก GLO Official Seller จำนวน 44 จุดนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ตามวิถี New Normal นะคะ โดยนายธนวัฒน์พลวิชัย กรรมการและโฆษกคณะกรรมการฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ได้อัปเดตโครงการ GLO Official Seller นะคะ เบื้องต้นนะคะ สร้างจุดจำหน่ายให้ประชาชนสามารถหาซื้อฉลากได้ตามราคา 80 บาท ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและนนทบุรีค่ะ มีตัวแทนจำหน่ายฉลากร่วมเครือข่ายนะคะจำนวน 44 ราย โดยการซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ เพื่อเป็นไปตามวิถีใหม่นะคะ หรือ New Normal นะคะไร้การสัมผัสสะดวกสบายและปลอดภัยจากโควิด -19 ค่ะ ขณะนี้นะคะพร้อมจำหน่ายงวดแรกแล้วในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะคะ และโครงการ GLO Official Seller นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างจุดจำหน่ายให้ประชาชนสามารถหาซื้อฉลากได้ในราคา 80 บาท และลดความรุนแรงของปัญหาการจำหน่ายฉลากเกินราคาค่ะ ด้วยวิธีการสร้างความร่วมมือกับตัวแทนจำหน่าย ซึ่งในที่นี้นะคะ ตัวแทนจำหน่ายยังเป็นผู้ค้ารายเดิมค่ะ ที่มีคุณสมบัติพร้อมยอมรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไข การเป็นตัวแทนจำหน่ายฉลากตามโครงการ GLO Official Seller ของสำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาลในเขตต่างๆ ของกรุงเทพมหานครและพื้นที่ในจังหวัดนนทบุรี 44 รายค่ะ ประกอบด้วยนะคะในกรุงเทพมหานครจำนวน 39 เขตค่ะ และจังหวัดนนทบุรีจำนวน 5 อำเภอ ทั้งนี้ในเขตอื่นและอำเภอที่ไม่มีจุดจำหน่ายนั้นนะคะ เกิดจากการที่ผู้สมัครไม่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกค่ะ รวมทั้งนะคะ ผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกแต่ไม่เข้ารับการอบรม รวมถึงขอสละสิทธิ์ภายหลังจากได้รับการคัดเลือกแล้วค่ะ การจำหน่ายฉลากนะคะ งวดแรกคือวันที่ 17 กรกฎาคมนี้นะคะ ประชาชนผู้ซื้อสามารถตรวจสอบข้อมูลจุดจำหน่ายในพื้นที่ต่างๆ ได้ ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาล www.glo.or.th นะคะ และทั้งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่สำนักงานและผู้บริหารระดับสูงจะลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียน พบปะจุดจำหน่าย พร้อมรับฟังความคิดเห็นของตัวแทนจำหน่าย และประชาชนผู้ซื้ออย่างต่อเนื่องค่ะ